สาวก้นเข้างาก้นห้องอีกอะ
แมวอันนี้มาให้อยู่ตีโต๊ะให้
ข้าวนึกงาเจ้าข้าวนึกงา
ยำนอ เขาเป็นไง
สั่งงาไอเคนเพจไอเคนมา
แค่ไหนแค่ที่ระเดชกัน
ไอเคนอาหารเหนือเมืองน่าน
พี่เคนหรือเปล่าไม่ใช่พี่เคอ่ะ
อืม
เหมือนพี่เคน
หอมหอม อันนี้ของลำปางก็ของน่าน
อืม
น่านอืมงานนี่เป็นต้องควาหรือเปล่า
จะควรอย่างเหรอ
ต่ำดิบเลยกะ
เออ
อืมสมหู
พวกก็ไม่เมื่อกี้มันของมันหน่อย
เราจะมาห้องอ่ะ
บอสกินอะไรนี่ไหมโอ้โห
มันจะหูจักไหว
ปากเนาะ
อย่ายาจะไปลำนะชั่วพระเจ้ากินก่อนกินข้าวนะคะสิบห้านาทีหรือว่า
ไม่ใช่
สิบห้านาทีหรือว่า
กะเลียม
เอ่อ
ไม่ใช่พ่อไปล้างก่อน
สามสิบนาทีวันนี้กินยำหนอเจ้า กับเสลียมกับปลาจ่อม
ว่าอะไรเนี่ย
ปีสาวว่า มันเรียมมันลำจะได้เสลียม <laughs> กินก่อนสองเม็ดนะคะ เอาตุ๊กไปปวงกินแล้วไม่กินน้ำเจ้าเลย
อืมอ่ะ
เราจะไม่ได้กินน้ำเจ้า
ผมบ่
เอ้ยนี่น้ำแผ่นเนี่ยนี่นะกินสมศรีกินสองเม็ด
อือหือผมผมไม่ไปพอละ
ไปตลาดนัดไหม
กินพอไม่ต้อง
โอ้น้องมึงเข้าอิ่มแล้วกะ
ยังลากมัน
เออ ไอ้วะ
ลากเอางูมา
น่ะบะมีลูกเอี้ย <laughs> นี่แหละ มีลูกอ่ะ
มีมีลูกแล้วแล้วแม่ไม่ค่อยสนใจแม่มันต่างหาก
มารอบนี้มันก็โทรอยู่เหรอ
กะ
อืมแต่มันได้โทรมันเห็นมันนี่มันโทร
ไปบ้านเนี่ยอื้อหือมันก็อยู่ในเฮียนป่ะยาบีนะบ้านจะกินย้ำกินย้ำอ่ะยอมแต่สู่เรื่องลูกนะ
ชีวิตของเขาใจเขาเถอะ
อันนี้รีบมีผัวนี่ลูกนี่มันสนใจอ่ะอืมอันมีแต่แม่นะสนใจลูกอ่ะ
อ่าคนไทย
คน
อะไร
เฮ้ย
อันนี้อะไรอะพอรู้เลยอะ
เอา
อืม
เอาองุ่นไม่เหรอ
ไม่ อันเนี้ยไอ
เยี่ยมเนาะพัก
เอาทิ้งเลย
เดีย
กาดเต็มต้
ลูกเอาทิ้งเอาทิ้งเลย
มันมันเล็กเอา
งกับได้เอามา
มันไม่ดีอ่ะมันไม่มันไม่
ทิ้งมันเล็กเอาทิ้งเลย
ได้แบบบรรลุงเดชสักกำ
ดีเอาทิ้งอ่ะ หึ
ประกาศกับนี่เนาะ
เดี๋ยวมันมาเนี่ยมันอยู่นี่แต่เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวใส่กะทิไปกะทิหน่อย เอาเอาอะไรกูก่อน
หอมป้อมึงเก็บมาหมดแล้วกะ
มันยังหยำ
มาครับน้ำนอนอะ
เหนื่อยใจแล้ว
แต่ว่ากูหันไปทิ้งเนี่ยวะบ้านลุงเดชรู้บ่ไงน้ำป่าซื้อมาตะกี้หนังมึงจางวะนี่ยำหนอ
ต่างกัน
เพชร
มาจริง
อีอาจางเอาร้านบาวมาเพชรทำไมสิกินปลาจอมเจ้า เจ้าเนี่ยปลาจอมปลาจอมเหมาะ
อ๋อใช่แล้ว
อืมอืมอืมแบ่งกันอืมแต่มึงมึงจางอืมแต่น้ากินก็ปลาจอมอืมมึงใส่จะไคร้ให้อาวันนี้
ใช่กันฮัลโหล
หน่อย โอ้ร้านมันบอกว่าถ้าจะเอาข้าวเก่าเขาก็ซื้อสีแยกมื้อตลาดนั้นมันมีขนเอาอันนี้ได้
เอามาก็อย่างเข้าไม่น่ะมันมีมันแย่ไม่กินซื้อมา
เต็ม
ไปเยี่ยมสิบบาท
เต็ม
ฮะ
เต็ม
อันนี้เต็ม
รถเต็ม
พี่ไปถามหลานไปถาม
แต่มึงก็ไปซื้ออะรถมันเต็มซื้อเกียร์ไม่แหมรู้ซื้อกล่องเปล่า
ซื้อเกียร์มากี่ถุงก่อน
กล่องเปล่ากี่ตัวนะซื้อมาแล้วก็มันเต็มมึงยังพออยู่มันเต็มหลังรถมันพอของไงมันเต็มหลังรถอะมันเต็มหลังรถนี่ยำน้ำแก้ว
อืมโอ้โห
เอออีนี่
กินดิ
หมอกับข้าวนึงอ่ะแต่แก้วเอาเนี่ยตากอันนี้อะ
ก็เนี่ย
เออ เอาไปตากให้กำละ
ตามมันเนี่ยไปบอกว่าตาหัน
ตากให้มันแห้งของหน่อย
เอาไปกะ
อืม มันหนักหมอไปเลยเหรอขึ้นมาแล้ว
กินไปเยอะหน่อยสิไม่อยากจะได้กิน
อืมมึงอย่าเฮอกูซื้อนี่แล้วซื้อปุ่น
เอาเอ๊ะต้องกินด้วยกะ
นะ
พี่ปีคุ้มให้กินเลย
มึงกินแล้วกูคือ
มันกินข้าวกับน้ำเด้อลูกสูงมาอย่างแบบนี้
ซื้อมาฮะ
ซื้อแซะซื้อหวยกำถูก
มาถูกแล้วเหรอ
ซื้อหวยกำถูกซื้อหวยกำถูก
ถูกใบลูก ถูกตึงใบเหรอ
กูกูว่าก็แม่งแม่งมึงว่าแม่งจะว่าจะได้เดี๋ยวซื้อของไปอีก แม่งว่าแม่น้องจะว่าซื้อแต่ซื้อว่า
แค่จ้ะถุงท่านมีไปเลยนะ
ล้ำค่ะ
ที่มึงซื้อให้แล้วมันก็เหลือไปเลยแต่ของกูเนี่ยกูซื้อคนเดียวมันต้องนี่อ่ะกูซื้อคนเดียวกูเหลือนะ
ถุงใส่จะไข่อีนี่ก็ได้
เอาแผลไปซื้อแผลจะถามซื้ออะวันนี้จะใคร
ได้ยินเสียง
จนหนักมันก็ไม่
อันนี้แหละ
ต้องก็มาอู้นี่เมืองบ่กินกำนี่อะลูกอ้วน
อ้วนไหม
ไปอู้จนนะลูกอ้วนอีกแล้ว
มึงอ้วนไหม
จะสู้หึ
มึงอ้วนไหม
มันก็ปล่อยแมมมาไปเป็นพม่าเขาต่อ
อีแมมไหนวะ
มาแจกอันนั้นน่ะ
อีแมมไหนวะ
ที่แมมที่มันตายให้แล้วดีว่า มันไปของร้านดีว่า อันดีว่า
คุณรู้จัก
แมมดูเด้อกูเนี่ย
มันจากบ้านมันอยู่ไหน
กับบันดอนเนี่ย
อ๋อไม่จัก
ลุงอ้วนเป็นปีปูร้านเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวขอจำเนี่ยอย่าขวางหมดเอามือเนี่ย
มัน อ้าวมึงเอามึงกินลูก
กินกันไม่เห็นจะได้กลัวมันเกมไปหน่อยตะเกีย
อืมเอาหนาวใส่นั่นเกิน
มันแปลงใหม่
งั้นถุงนะอ๋อเอาหำเจ้า
แม่ป้อนไหนป้อนไหน
แม่ว่าเพชรแสดงว่ามึงกินเพชรปะวะ
กี่เพชรกันอัน
เพิ่นจะไปล้ำหงา
อัน เพชรล้ำ
อืมน้ำนอง
เพชรอยู่แล้ว
มีอันเดี๋ยวถุงเดียวอันที่มันที่มันนะ
เวลาเจ้าวันนี้จะไปจอมเบสแล้วก็จะไปใส่เกียร์ใส่เกียร์อย่างนี้ใส่เกียร์ก็อมเป้า
มันบูดอ่ะ มันมันบูด มันมันบูดเบ้อ
อย่ามานั่น เอายื่นมั่นจ้ะเอาลงรถ <laughs> เสิงอยู่เมาเหล้ากันหัวเอ้ย ไปไหนมา แป้งแป้งแป้งหรือยังแต่จำแป้งมันเจ้านะ อันนี้เกือบอะอะซื้อมาให้แล้วสมบัติพระสถานเนาะเกือบเนาะ
ไหนพ่อเรา กำกว้างเติบ
เออมา อยู่บนรถปะก้านะอะลุง
เดี๋ยวรถเดี๋ยวรถเดี๋ยว
อันไหนมันซูบเกือบอันไหนมันม่วน
ทุกได้เหมือน
นี่
เมื่อเอาลุงไหนมานั่นเกือบน่ะ เงินเดือนก็มีสตางค์ซื้อเกือบสมอก
ว่าไปเลย
ว่าไปเลยหยาซื้อเกือบกูละเช้าสามสิบก็ซื้อมได้
มันมีว่ะเก้าสามสิบ
มีจะได้ล้านเช้าบาทเท่ารู้
สบายตรงนี้
อ๋อ
อันนี้ไปซื้อมาอย่างดีนะอ่ะซุป
มันใช่จ้างดาว
ก็
นี่ไงจ้างเราอ่ะ
จ้างดาวกันดิเก็บ
จ้างดาวบอกอ่ะ
จ้างเราแตกอ่ะเนี่ย
เออเออใช่ครับ
อืมพอ
นี่หาราคานี่
อืมเออมันลึงร้อยป่าอะ
เออ
เข้าใจอยู่
เอา
เงินเดือนก็มีสตางค์ร้อยไปกับซื้อน้องมึงยังพออันนั้นมันเจ๊ปินปรินมันน่ะ
เอาไว้เอาไว้กัน
ตีนตีนจะเลย
ไว้กันพุทธ
อะไร
เออเกี้ยเลย
กำขวางยำชอบเนี่ย
กว่าไปเลยไว้กัน อันนี้มันมันอันนี้
ได้เบอร์ซีมันถึงได้
เป็นสิวะ
อืม
จับพอดีกูเตรียมมันซื้อน้อย ยืมจะมันละจับอะ
อ๋อ
และตรงว่าที่
แม่ยังต้มเดี๋ยวก็ไปทีเดียวไอ้หยามนจะไอ้หยา
เออไปทีเดียว
โม่ก็ว่า
เรื่องทอกกะยะเนี่ย
เอ่อห่วงใหญ่ยำ
บอก
เดี๋ยว
มันได้ยินมันนึกว่า
เอาไปไว้ที่ไหนกัน
มันฟังยังทีอ่ะเริ่มวางมาแล้วเกือบขวาง
เอออันทางคนแล้วกะเอาไปทางคนกันนี่
มันอยู่หูหู
วันนี้มันจะทำงานนะ
เอาเต้นน่ะที่เดือดร้อนเออว่ะ
อันนี้เหรออันนี้เหรอ
ขอน้ำมันสักขวด
ลุงมันกินมาแล้วดี
กิน
อืมให้ลุงมดอ่ะป้าแม่มึงเชื่อให้ร้อยเอาให้ลุงมดน่ะ
เดี๋ยวเอา
อันนี้ของลุง
อันนี้ของของแม่
เผาป่าวะ
เอาถ้วยออกลุงวางถ้วยนั่นได้ลุงอ่ะเดี๋ยวมันแตก
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวเอาไปใส่แกงกินก็ได้นะเอาออกเนี่ยลุงใจมันได้อันนั้นนะ
ไปเผาป่า
อ่า
หอม มึงต้องเอาถุงมาใส่ เอาถุงเนี้ยนะเอาใส่นี่นี่นะ
วันนี้ไปลงป่าเราคุดเสเดียนเนี่ยลุงครับ
ลุงก่อน เดี๋ยวผมจะไปจอมคนเดียวผมจะไปคุดคนเดียวเปิ่น
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเนี่ยเอง
ผมจะไปยากคนเดียวเปิ่น
เดี๋ยวต้องเอามีเดี๋ยวเราไป
มีคนมาแล้ว
คนมาแล้วอย่างนี้ผมจะไปจอมเบสมาลาป่ามือไหนมึงก็ได้
กันหน้าน่ะ
อืม แล้วมึงใหญ่หยาคนมาแล้วจะได้
เขาว่าเอาไส้เดียนไปจ่อมเอา
เออไปเถอะ
คุดแหน่ไสเดียนมึงว่ะตรงมีกะเมียมกล้องมันคุดจำตรงหันเจ๊กะตะบามันนั่น
โอ้
บ้านเฮานี่มีว่ะบ้านเฮามีแค่
มีกะ
แต่มันนี่นางแบบลุงว่ะไสเดียน
ที่ ที่ลุงก็มีกะ
ก็ไม่ก็ไปคุดพูดน้องก็ได้
พูดนะ
ไปพูดพูดหน่อยกัน
ไม่ยัง พริกนะแบ่งคนแบ่งคนเกิงลำคาญเถียงกันพริกห้าหอมกระเทียม
ถุง
เอามีถุงใส่
ถุงข้างในเดี๋ยวเอาแบบเนี่ยเอาไว้
อันเนี้ยหอมก็กระเทียมมึงเอาใส่ปนกันเลยก็ได้น้องนั่นถุงขยะนั่นว่าถุงนี่ก็ได้เนี่ย。